มาถึงเหวเธอจะเป็นหรือตายครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ไปเร็วโอ้โห เดิน
เว้ยมังสีจ่าเว้ย
เนี่ยเดินมาทั้งวันแล้ว
เดี๋ยวมืดค่ำจะได้กลับเมืองเลยโหเกียรติเดินต่อไปแล้ว
ก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่แล้วเราสามคนเดินกันมาไม่มีจุดหมายปลายทางเลยว่า
เดี๋ยวไปอาศัยนอนใต้ต้นไม้
องค์จันทิมาไปไหนเนี่ย
ไปรีบเดิน
เนี่ยเดี๋ยวลองไปดูข้างหน้าดู ลอง
เฮ้ยเพื่อน
ฮะ
ดูนี่เนี่ยใครเนี่ย
มึงปลุกก็เลยบอกว่าลิเกเขาจะเล่นมาขัดขวางลิเกเขาเนี่ย
จะหลบมาพักแต่กลับมาพบเห็นนางสลบแน่นิ่ง ผมมองยำเป็นผู้หญิง
เล่งไว้เอ็น
อยากรู้จริงๆสาวเจ้า
เข้าไปดูเพื่อน
เฮ้ย เป็นใคร นี่หลับหรืออะไรเนี่ย
ลองเรียกดูทีละ
เฮ้ยสงสัยจะ
ไม่ใช่และอยู่คนเดียวด้วย
สลบว่ะเฮ้ย
เอางี้ไว้เพื่อน
อะไร
มึงไปดูต้นทางเดี๋ยวกูก่อนเลย
เฮ้ย ไอ้ชั่วร้ายมึงนั่งเลยเดี๋ยวกูดูเอง
มึงนี่นิสัยไม่ดีเลย
เฮ้ย เดี๋ยวไหนเงยหน้าคุยกัน
ค่อยๆจับค่อยๆจับ
โอ้โห เฮ้ย
ทำไม
สวย
เอาแก
เฮ้ยโอ้มัน ถนัดเลยเนี่ยกูถนัดเลย
โอ้มึงนี่ไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้โห
ที่ปลายพอแต่งหน้าแต่งตาหน่อยสวยทุกคน
สวยว่ะ
เห็นผู้หญิงไม่ได้เห็นคนไหนบอกสวยทุกคนเลย
เนี่ยมึงสองตัวเนี่ยหุบปากไปยืนไกลๆไป
เฮ้ยไล่เราอีกแล้วเพื่อน
เห็นแล้วนึกรัก ลูกสาวจำลูน
มึงร้องดีๆพ่อเขามาด้วยนะ
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูก็ร้องฝากเขาเลย เห็นแล้วนึกรัก ลูกสาวจำลูนมองดูเนื้อนุ่นยามนอน ผมอยากจะอิงทำเสียงอ่อนๆ
อ้อนเป็นเปล่า
อ่อนไม่เป็นเลย
ไอ้นัทอ้อนให้มันดู
กูออนไม่เป็น
อ้าว อุตส่าห์โยนให้เล่นไม่เอากับกูซะแล้ว
มาเนี่ย
กูออนไม่เป็นอ่ะ
ก็เล่นอะไรก็ได้ที่มึงคิดว่ามันขับ
อยากเข้าไปอิง ทำเสียงอ่อนๆมองดูแม่หล่อน ร้อนลาวจะเอาจมูกเข้าไปถูกใบหน้า ถึงใคร จะด่าก็เอา แม่คุณหอม
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
ไอ้
โอ้โห
อะไร
โอ้โหเวลาผู้หญิงหลับนี่ถนัดนักกระบึกเดีย
ไม่เห็นไงเนี่ยผู้หญิงสวยได้กูหอมสักที
โอ้โห
เอา
อะไรแล้ว
ไอ้นี่นี่จะไต่กกหูเชียวนะ
อะไรของมึงเนี่ย
ผู้หญิงเขาสลบแทนที่จะช่วยเหลือเขาอ่ะ
เอา
แม่นางรู้ว่าเขาจะหอมก็ไม่หลบเขาเลยเนาะ
เอาเขาหลับอยู่
นี่นะถ้ากูเลือกได้กูจะไม่เลือกหมอของมึงสองตัวเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ย
เราต้องช่วยเขาก่อน
มึงกูหูตาลายหมดแล้วเนี่ยอะไรมึงจะให้กูช่วยยังไงบอกกูดิ
ช่วยให้เขาตื่นเนี่ย
มึงจะหอมต้องเดชไม่ได้นะมึงดูให้ดีนี่ล่ะผู้หญิงคนนี้หน้าตาก็เหมือนใคร
เฮ้ย
อ๋อ ไอ้บูลูกจะตำรูนไงเรา
นะ ไม่ใช่
โอ้ยมึงถอยมานี้นี่
เหมือนองค์ราชบุตรจันทร์ที่มาเลย
เออแล้วมึง อะไรของมึงอีกเนี่ย
หายพึ่งตกใจไง
เอ้ากูตกใจ
โอ้ยไอ้ปวดหัวไปหมดแล้วกูเนี่ย เดี๋ยว เอาเหมือนเจ้าที่มาแล้วมึงจะให้กูทำไง
ได้ เอ้าก็เหมือน
จะไปยากอะไรล่ะเพื่อนตอนนี้เรามาทำอะไรกัน
ก็มาหาราชบุตรจันทิมาไง
ก็นี่ไงเราไม่ต้องไปหาตัวจริงแล้วเดี๋ยวเรานี่ เอาพวกชุดผู้ชายมาใส่เลยให้กับผู้หญิงคนนี้
อ๋อมึงจะให้
และให้ผู้หญิงคนนี้ปลอมตัวเป็นราชบุตรจันทิมา
จะบ้าไงให้แต่งตัวเป็นองค์ท่านจันทิมาความรักกูก็อดสิ
โอ้โถ
ไอ้นี่นี่ความรักเป็นใหญ่
ทำไมเหมือนกับคำที่โหนทำนายเอาไว้ไงเพื่อนจะเจอคนมีบุญญาธิการว่าช่วยเหลือเมืองเราเอาไว้
โอ้ยกูต้องตัดใจใช่ไหมเนี่ย
แต่ใจเด็
เราต้องตัดใจเราต้องเอาบ้านเมืองไปที่ตั้งก่อน
แม่นาง เราไม่รู้หรอกนะว่าแม่นางเป็นใครนะแต่ว่าช่วยเหลือเราหน่อยเราขอร้องไปแต่งตัวเป็นจันทิมาถ้างั้นกลับวังเลย
ให้ลุกไปเองได้ไหมเนี่ย
ไหวไหมเดี๋ยวช่วยอุ้มมา
โอ้โห
โอ้ยไปไกลกูไป เออ
กูถึงว่าทำไมชอบเล่นเรื่องนี้
ไป ไปไปไปชอบต้องตี
ทำการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไปไป
พอสุมายาครับรูปร่างละไม้คล้ายกับราชบุตรที่มา ตอนนี้